สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครสงครามหมอลำใน EP ที่ 7 และ EP ที่ 8 ที่ฉายในวันพุธที่ 24 กันยายน และวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายนนี้ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ พิรชาชวนพิมดาวตั้งวงหมอลำด้วยกัน พิมดาวตกใจเพราะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะการตั้งวงหมอลำไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องใช้เงินเยอะแยะ พิรชาบอกว่ามีเงินแค่2 ล้าน พิมดาวก็ยิ่งบอกว่าเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย แค่เดือนเดียวก็หมดแล้ว พิรชามั่นใจว่าเขาทำได้ เพราะพิมดาวมีศักยภาพยิ่งกว่าเงินทั้งหมด โดยที่พิมดาวไม่ต้องลงทุนเพียงแค่ใช้ชื่อเสียงเท่านั้น ระหว่างที่พิมดาวกำลังลังเล ชวินที่ถูกพ่อใหญ่สั่งให้ไปตามพิมดาวกลับทำให้มากับวายุและป้อง ชวินตื่นเต้นระหว่างจะว่าพิมดาวจะยอมกลับด้วย ได้ไลฟ์สดเพื่อบอกแฟนคลับไปตลอดทาง จนทำให้พระแพงกับมิกกี้เห็น พระแพงไม่ยอมให้ชวินพาพิมดาวกลับ ทำให้พระแพงใช้สีผึ้งมหาเสน่ห์ให้ชวินลุ่มหลง เมื่อชวินวายุและป้องมาถึงบ้านพิมดาว ชวินขอร้องให้พิมดาวกลับ แต่พิมดาวก็ไม่ยอม พิรชาเห็นก็สงสารพิมดาวจึงเข้ามาขวางไว้ ชวินเห็นพิรชาก็ไม่พอใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของผัวเมียทำให้ทั้งสองเกิดจะมีเรื่องกัน จู่ๆพระแพงกับมิกกี้ก็มาถึง และแอบใช้เสน่ห์ใส่ชวินทำให้พิมดาวยิ่งไม่ยอม และให้ชวินกลับ และต้องการอิสระคืน เพราะจะไม่กลับไปขึ้นวง และจะขึ้นวงที่ตั้งขึ้นเอง คำพูดของพิมดาวทำให้ชวินและวายุตกใจ คาดไม่ถึงว่าพิมดาวจะใจแข็งและเด็ดเดี่ยวแบบนี้ ชวินโมโหพิราชามากเพราะคิดว่าพิราชามาปั่นหัวพิมดาว ให้คิดจะสร้างวงหมอลำด้วยกัน เพื่อมาแข่งกับวงหมอลำของเขา และบอกว่าเขายังไม่ได้หย่ากับพิมดาว เพราะฉะนั้นห้ามมายุ่งกับพิมดาวอีก พิมกลับไปด้วยความแค้น ซึ่งแม่จันเพนก็ยังเข้าใจความรู้สึกของพิมดาว ที่ถูกชวินพาเมียน้อยจนทำให้ครอบครัวแตกแยก ชวินวายุที่ไม่สามารถปรับความเข้าใจพาพิมดาวกลับมาได้ ทำให้แม่จันเพนหนักใจ ชวินเอาเรื่องของพิมดาวจะตั้งวงหมอลำมาบอกกับพ่อศักดาและแม่จันเพน ชวินพูดด้วยความโมโห ว่าพิมพ์เขาจะตั้งวงแข่งกับวงเรา ผมเองเนี่ยแหละที่จะทำลายเขาเอง ชวินโกรธและไม่ยอมให้พิมดาวได้ดี และยังบอกอีกว่าพิมดาวมีนายทุนจากกรุงเทพมาช่วยด้วย ซึ่งเรื่องนี้ พิมดาวที่ยังไม่หย่าถ้าข่าวนี้ออกไป พิมดาวมีผู้ชายคนใหม่ก็ยิ่งสร้างกระแสให้พิมดาวมากขึ้นไปอีก พระแพงที่รู้ว่าพิราชามาช่วยสร้างวงหมอลำกับพิมดาวก็อิจฉา และคิดจะทำลายพิมดาวทำให้ได้ส่งคนไปแอบถ่ายพิมดาวกับพิราชา ที่กำลังคิดจะตั้งวงหมอลำด้วยกัน พิราชาแม้จะเพิ่งรู้จักพิมดาว แต่ความที่พิราชาชื่นชอบพิมดาวมานานแล้วตั้งแต่เด็ก ทำให้พิราชารู้สึกถูกชะตากับพิมดาวมาก ทั้งสองคนจึงสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ภาพของพิราชาและพิมดาวถูกแอบถ่าย พระแพงได้ส่งคลิปไปทั่วโซเชียล เพื่อจะแฉว่าพิมดาวมีผู้ชายคนใหม่ เพื่อจะให้ชวินหย่ากับพิมดาวเร็วๆระหว่างที่วายุแอนนาเทืองป้องกำลังดูแลน้องใหม่อย่างอุ๋งอิ๋ง ป๊อตและคำนางอยู่นั้น คำนางได้เห็นคลิปของพิมดาวขึ้นมาทำให้ได้คุยกับอุ๋งอิ๋งและป๊อตทั้งสามคนเป็นห่วงเพราะยังไงว่าพิมดาวก็ยังเป็นหมอลำที่อยู่ในดวงใจ ป้องเอารูปมาให้วายุดู แอนนาก็ดูในมือถือด้วย ทั้งหมดจึงได้เห็นภาพ พิมดาวที่กำลังอยู่กับปรีชาทั้งสองคนที่สนิทสนมกันมาก ส่วนความสัมพันธ์ของแอนนากับวายุนั้น วายุที่ยังคงรักแอนนาอยู่ แต่ว่ายังปากแข็งก็เริ่มเห็นใจแอนนาที่ถูกพระแพงหักหลัง จึงช่วยกันกับแอนนาเพื่อขัดขวางพระแพง แอนนาพยายามจะหาหลักฐานพระแพงมาแฉกับ วายุเข้ามาพอดีทำให้แอนนาตกใจจนเกือบสะดุดล้ม วายุรีบเข้าประคองแอนนา ความใกล้ชิดทำให้ความรู้สึกของคนที่เคยรักเริ่มกลับมาอีกครั้ง บิกกี้ที่แอบดูอยู่ด้วยความหมั่นไส้ ส่วนพระแพงนั้นอยากให้ชวินหย่ากับพิมดาวเร็วๆทำให้พระแพงเล่นของใส่ชวินทุกวันให้หลงไหลและเชื่อฟังพระแพง โดยเกลี้ยกล่อมให้ชวินว่า ถ้าพี่พาพระแพงไปบริหารงาน พระแพงจะทำให้พี่มีเสียงดังกว่าเขา ชวินที่ถูกมนต์เสน่ห์ทำให้ชวินหลงคารมของพระแพง ยอมให้พระแพงเข้ามาบริหารงานในวงด้วยกัน ชวินได้บุกมาที่ออฟฟิศของพีรชาหาว่าพีรชาเป็นนายทุนคิดจะมาหลอกพิมดาว แต่พีรชาก็สู้กลับว่าถึงแม้เขาจะเป็นนายทุนแต่เขาก็มีความจริงใจ ไม่ทำให้พิมดาวเสียใจแน่ ไม่เหมือนกับใครบางคน ชวินที่ถูกด่าทำให้โมโห เข้าขู่อาฆาตพีรชาแล้วเราจะได้เห็นดีกัน ชวินพูดด้วยความโมโหและต้องการเอาชนะพีรชา ว่าอย่าคิดว่าวงหมอลำของคุณจะเกิดขึ้นมาได้ พีรชาไม่กลัวตอบกลับเช่นกันว่าคนอย่างผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆ คำพูดของพีรชาที่พร้อมสู้กับชวินทำให้ชวินกลับไปด้วยความแค้น และหาทางทำลายวงหมอลำของพิมดาวและพีรชา พิมดาวที่เห็นชวินมาหาเรื่องพีรชาถึงผับทำให้พิมดาวกังวลใจ ชวินจะมาขัดขวางไม่ยอมให้พิมดาวได้ตั้งวงหมอลำได้สำเร็จ แต่พิมดาวก็จะสู้ แม้ต้องลำบากแค่ไหนก็ตาม พิมดาวร้องไห้ พีรชาเดินเข้ามาและถามพิมดาวว่ากลัวหรือเปล่า พิมดาวตอบว่าไม่กลัว ถ้าคุณไม่กลัว ผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน พีรชายิ้มให้และปลอบใจพิมดาว ทางด้านชวินเข้าใจว่าพิมดาวมาทำวงกับผู้ชายคนใหม่ ก็ยิ่งทำให้โกรธแค้น บุกเข้ามาทำลายโปสเตอร์ที่วางอยู่ด้านหน้าจนยับเยิน พิมดาวและคำล่าตกใจร้องห้ามด้วยความตกใจ พีรชาเห็นพวกของชวินมาทำลายข้าวของทำให้ชวินไม่ยอม เข้าสู้เพื่อปกป้องพิมดาว ยิ่งทำให้ชวินโกรธมาก หาว่าพิมดาวมีชู้ เพราะเขายังไม่ได้หย่า ชวินจะยิงพีรชา แต่พีรชาก็ไวกว่าจัดการชวิน เกิดเรื่องขึ้นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้ชวินไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่คนในวงทะเลาะวิวาทกัน และยิ่งเมื่อรู้ว่าเทืองเป็นคนต้นเรื่องจึงตัดสินใจไล่เทืองออกจากวงทันที ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีการสืบสวนเลย วายุเองก็ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของชวินจึงเข้าขัดขวาง จนเกิดการมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงทำให้บรรยากาศภายในวงตึงเครียดหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม อุ๋งอิ๋ง คำนานและปอดได้เข้ามาเป็นน้องใหม่ในวง นับเป็นมิติใหม่ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งสามจะต้องร้องเพลงด้วยกัน และในวันนี้ก็มาซ้อมร้องเพลงกันวันแรก ซึ่งการเข้ามาของอุ๋งอิ๋งนั้นเป็นที่ไม่ชอบใจของบิวจิตที่กลัวว่าอุ๋งอิ๋งกับเพื่อนๆจะมาแย่งเป็นนางเอก เพราะแค่แอนนาบิวจิตเองก็แทบมีเรื่องกับแอนนาไม่เว้นแต่ละวัน บิวจิตเข้าไปหาเรื่องอุ๋งอิ๋ง แม้อุ๋งอิ๋งจะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แต่อุ๋งอิ๋งก็ไม่กลัว เพราะที่อุ๋งอิ๋งเข้ามา เธอเข้ามาด้วยความสามารถที่พ่อครูและวายุเป็นคนเลือก แต่ในเมื่อยังมีคนในวงไม่พอใจทำให้อุ๋งอิ๋งไม่ยอม ต่อว่ากลับว่าพี่ก็เป็นหมอลำเหมือนกัน จะมารังแกเด็กน้อยอย่างฉันทำไม คำพูดซื่อๆของอุ๋งอิ๋งนั้นทำให้คนในวงเห็นด้วยกับอุ๋งอิ๋ง จึงเข้ามาปกป้อง จนเกือบจะมีเรื่องกัน ติดตามกันได้สงครามหมอลำใน EP ที่ 7 และ EP ที่ 8 ที่ฉายในวันพุธที่ 24 กันยายน และวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายนนี้ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ